ปลุกอวตาร ผีกระหายเลือด หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบมาช้านาน กลับเกิดเรื่องสยองขวัญขึ้น เมื่อเป็ดไก่วัวควาย ต่างล้มตายไม่เว้นแต่ละวัน ในสภาพขาวซีดแห้งกรัง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เหมือนซากสัตว์ที่ตายมาแล้วหลายวัน มันทำเอาชาวบ้านหวาดผวา ต่างคาดเดา และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าผีปอบ ผีกระสือ บางคนก็ว่าอาจจะเกิดจากโรคระบาด เพราะในหมู่บ้านไม่เคยมีภูตผีออกอาละวาด และอีกอย่าง ถ้าเป็นปอบ เป็นกระสือ มันต้องฉีกเนื้อแหวกท้องควักไส้ออกมากินแล้ว แต่นี่มันไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนบนซากเป็ดไก่วัวควายเหล่านั้นเลย ซึ่งแม้แต่หมอผีเติม ผู้เก่งกาจและผ่านเรื่องราวลี้ลับมามากมาย ก็ยังงงเป็นไก่ตาแตก และเรื่องราวดูจะเลวร้ายขึ้นไปอีก เมื่อมันไม่ใช่แค่เป็ดไก่วัวควายที่ล้มตายอย่างปริศนา แต่มันเป็นคนที่ยังหนุ่มแน่นและแข็งแรง ไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บมาก่อน แม้แต่น้อย แล้วนี่ ถ้าไม่ใช่โรคระบาด ไม่ใช่ปอบ ไม่ใช่กระสือ แล้วมันคือตัวอะไรกันแน่ และนั่นคือคำถามที่ต้องการค้นหาคำตอบให้เจอ ก่อนที่ทุกคนในหมู่บ้านจะกลายเป็นเหยื่อ หมอผีเติม ยืนขมวดคิ้วอย่างคนใช้ความคิดอย่างหนัก พร้อมกับมองร่างทิดมั่น ที่นอนเหยียดยาวแข็งทื่อ มือเท้าหงิกเกร็ง เนื้อตัวขาวซีด ดวงตาเบิกโพลง ปากอ้าค้าง เหมือนคนตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ก่อนสิ้นใจ หมอผีประจำหมู่บ้าน เดินมาหานางนวล เมียของทิดมั่น ขณะที่เสียงร้องไห้ฟูมฟายเริ่มสงบลงแล้ว พลางเอ่ยถามรายละเอียด ซึ่งนางนวลก็เล่าด้วยเสียงปนสะอื้นว่า ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเมื่อคืน ฉันกับทิดมั่นก็เข้านอนกันตามปกติ ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นเลย จนกระทั่งรุ่งสาง ฉันตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นทิดมั่นนอนอยู่แล้ว ไอ้ฉันก็คิดว่าเขาคงปวดเบา เลยลุกออกไปทำธุระส่วนตัว ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่หลังจากที่ฉันหุงหาอาหารเสร็จ ทิดมั่นก็ยังไม่กลับมา ฉันก็เลยเดินไปตามเพื่อเรียกให้มากินข้าวกินปลา เพราะคิดว่าแกคงตัดหญ้าถางพง จนลืมเวลากินข้าว แต่ว่านางนวลพูดมาถึงตรงนี้ ก็ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้นอีกครั้ง ซึ่งทุกคนก็เข้าใจ ถึงนางนวลจะไม่สามารถพูดจนจบก็ตาม และยังไม่ทันที่หมอเติมจะคิดทำอะไรต่อ ก็มีชายร่างผอมเกร็งที่คนทั้งหมู่บ้านต่างรู้จักเป็นอย่างดี เดินแหวกกลุ่มชาวบ้าน ตรงเข้ามาหาหมอผีจอมอาคม พลางเอ่ยถามด้วยเสียงเหนื่อยหอบ เกิดอะไรขึ้นหรือหมอเติม อ้าว กำนันเอิบ ทำไมเพิ่งมาล่ะ ข้าเข้าเมืองไปซื้อยาให้นางสำรวยมาน่ะสิ มันไม่สบายนิดหน่อย นี่พอมาถึง แล้วรู้ข่าว ข้าก็รีบจำอ้าวมาเลย กำนันเอิบตอบ ว่าแต่นั่นมันทิดมั่นนี่ ใช่ ทิดมั่นมันตายแล้ว และสภาพศพก็ไม่ได้แตกต่างจากเป็ดไก่วัวควายที่ตายก่อนหน้านี้เลย และรอบๆร่างทิดมั่นก็ไม่มีรอยเท้า หรือร่องรอยอะไร ทิ้งไว้ให้พอเป็นหลักฐานอีกซะด้วย ข้าว่าพวกเราต้องหาทางรู้ให้ได้แล้วล่ะ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ปล่อยช้ากว่านี้ไม่ได้แล้ว อ้าว หมอเติมก็เป็นหมอผีนี่นา ทำไมถึงไม่รู้ล่ะ ว่ามันเกิดจากภูตผีตนไหน กำนันเอิบถามเสียงขุ่น เหมือนไม่พอใจที่หมอผีตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร ซึ่งอันที่จริง กำนันเอิบกับหมอผีเติม ไม่ได้ลงรอยกันเท่าไหร่นัก เพราะขัดแย้งกันเรื่องที่ทำมาหากินเพียงเล็กๆน้อยๆ แต่ด้วยไม่มีใครยอมใคร จึงเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเรื่อยมา เอ็งไม่ต้องมากดดันข้าไอ้เรื่องป่าภูตผีปีศาจน่ะเดี๋ยวข้าหาทางจัดการเอง ว่าแต่เอ็งเถอะ ระวังตัวให้ดีแล้วกันอย่าให้ไอ้ตัวปริศนามาดูดเลือดกินเนื้อตายก่อน ที่ข้าจะกำจัดมันแล้วกัน แล้วอีกอย่าง เวลาที่เกิดเรื่องร้ายๆน่ะ ช่วยมาดูแลชาวบ้านให้เร็วๆหน่อย หมอเติมพูดจบ ก็หันหลังก้าวเดินจากไปทันทีโดยปล่อยให้กำนันเอิบจัดการเรื่องศพของทิดมั่นตามลำพัง อ้าวไอ้นี่ไปซะเฉยๆ แล้วข้าจะรู้วิธีทำศพได้ยังไงวะ กำนันบ่นพึมพำพลางหันไปหาชาวบ้าน ที่ยืนอยู่ใกล้ๆให้ช่วยไปนิมนต์หลวงพ่อ เพื่อมาทำพิธีศพให้ทิดมั่น จนเสร็จลุล่วงไปด้วยดี หมอผีจอมอาคม ไม่รอให้ความสูญเสียเกิดขึ้นอีกเขาสะพายกระเป๋าเป้ใบเก่า แล้วก้าวเดินอย่างเร่งรีบ มุ่งหน้าขึ้นเขา ไปหาฤาษีที่เป็นอาจารย์ผู้สั่งสอนอาคมให้กับเขาจนเก่งกล้า แต่ดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านตอนนี้ มันเกินกว่าที่เขาจะรับมือไหว ดังนั้น หมอผีเติมจึงจำเป็นต้องดั้นด้นไปขอความช่วยเหลือจากฤาษีผู้รักสันโดษที่อาศัยอยู่ในป่ามานานนับ10 ปี หมอเติมเดินขึ้นเขา ผ่านป่าโปร่งเข้าสู่ทางลาดชัน ตามเส้นทางที่เขาเคยเดินผ่านอยู่บ่อยครั้ง เมื่อตอนที่ร่ำเรียนเวทมนต์กับฤาษีป่า ถึงเส้นทางจะรกร้างมากกว่าเดิม แต่หมอเติมก็ไม่ย่อท้อ เพราะสายตาและสีหน้าดูแคลนของกำนันเอิบมันตามหลอกหลอนจนทำให้เกิดความฮึกเหิม เขาก้าวเดินอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนเวลาผ่านไปไม่ถึง2 ชั่วโมง หมอผีเติม ก็มาหยุดยืนอยู่หน้าแง่งหิน ที่โผล่ชะโงกย้อยเป็นเหมือนหลังคาผืนใหญ่ ที่กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี หมอผีบ้านป่า เพ่งมองเข้าไปในโพรงหิน ที่มืดสลัว ซึ่งเขาจำได้เป็นอย่างดี ว่าตรงกลางมันจะมีก้อนหินขนาดใหญ่ วางอยู่โดยธรรมชาติ และฤาษีอาจารย์ของเขา จะนั่งบำเพ็ญตบะอยู่บนแท่นหินเป็นประจำ แต่ตอนนี้มันว่างเปล่า หมอเติมใจหายวูบ เพราะถ้าฤาษีไม่อยู่ เขาก็มืดแปดด้าน จะหันไปหาใครช่วยได้อีก ไม่แคล้ว ต้องกลับไปโดนคำเยาะหยันจากกำนันเอิบอีกแน่ๆ ขณะที่หมอเติมกำลังหันรีหันขวาง สอดสายสายตาหาฤาษีอยู่นั้น พลันก็มีเสียงหนึ่งดังก้องสะท้อนออกมาจากโพรงหิน มองหาข้าหรือ หมอผีเติมหันขวับมองไปทางต้นเสียงทันที และตรงตำแหน่งแท่นหินที่ว่างเปล่าก่อนหน้านี้ ได้มีร่างของชายผอมบาง แต่ดูแข็งแรง นั่งตระหง่านตัวตรงอยู่บนแท่นหิน ผมที่ยาวขาวโพลน ถูกรวบมัดตึง ม้วนมวยด้วยเชือกกล้วยแบบง่ายๆ หนวดเครายาวและขาวเหมือนสำลี ตัดกับความสลัวของโพรงหิน จึงทำให้ร่างนั้นสว่างเรืองรอง เหมือนมีแสงในตัว อาจารย์ หมอผีเติมส่งเสียงเรียกเจ้าของร่างอย่างดีใจ พลางก้มคลานเข้าไปหา แล้วกราบไหว้อย่างนอบน้อม และทันทีที่หมอผีอาคม เงยหน้าขึ้นมองสบตา ฤาษีก็พูดขึ้น โดยที่หมอเติมยังไม่ทันได้เล่าเรื่องราวแม้แต่คำเดียว มันร้ายจริงๆ ซึ่งการล่วงรู้เหตุการณ์ของฤาษีมันไม่ได้ทำให้หมอเติมแปลกใจ เพราะเขารู้ถึงความเก่งกาจของอาจารย์ดี มันเป็นผีอะไรกันแน่ล่ะอาจารย์ สัตว์เวทมนต์ มันร้ายกาจเอาเรื่อง มันมาจากไหนอาจารย์ พอจะรู้ไหม ก็ไอ้พวกร้อนวิชา มันสร้างขึ้นมา แล้วปล่อยมาตามลม ครั้งแรกๆมันก็เริ่มจากการกินเลือดกินเนื้อสัตว์ก่อน แต่พอมันได้ลิ้มชิมรสชาติของเลือดเนื้อมนุษย์เข้าไป ประกอบกับอาคมที่เริ่มแข็งกล้า ความดุร้ายของมันจึงเพิ่มหลายเท่าทวีคูณ และข้าก็มั่นใจว่าต่อจากนี้มันคงไม่กลับไปกินเลือดเนื้อสัตว์อีกแน่นอน และดูเหมือนมันจะปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านของเอง ไม่ยอมไปไหนซะด้วย งานนี้ถ้าไม่รีบจัดการ คงมีผู้คนล้มตายเป็นเบือแน่ ฤาษีกล่าว พลางหลับตาลงครู่หนึ่ง ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรน ทั้งที่ยังไม่ได้ลืมตา ไป เอ็งรีบกลับเข้าหมู่บ้านให้ถึงก่อนค่ำ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง อย่าหยุดเป็นอันขาด ไป รีบไปเร็ว หมอผีเติมไม่รอช้า และไม่ถามหาเหตุผลใดๆ เขารีบกราบลาฤาษีทันที แล้วจ้ำพรวดก้าวเดินออกมาอย่างรวดเร็ว เพราะหมอผีรู้ดีว่าถ้าอาจารย์พูดเร่งเร้าขนาดนี้ นั่น ย่อมหมายถึงอันตรายมันใหญ่หลวงนัก ในขณะที่หมอเติม ตั้งหน้าตั้งตาเร่งความเร็ว วิ่งลงจากเขาโดยใช้เส้นทางเดิมเพราะมันง่ายและคุ้นเคย แต่ทว่า อุปสรรคของเขาก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งก่อนหน้านี้ กลับมีเมฆฝนมืดคลึ้มเคลื่อนตัวเข้ามาบดบังแสงอาทิตย์ยามบ่ายจนป่าทั้งป่ามืดสลัวลงอย่างฉับพลัน หมอผีจอมอาคม รู้สึกถึงพลังความดุร้าย ที่กำลังคืบคลานเข้าใกล้เขาเข้ามาทุกที ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างทาง อย่าหยุดเป็นอันขาด เสียงคำของฤาษีดังแว่วเข้ามา ในสมองชายหนุ่ม เหมือนเตือนสติ หมอผีเติมไม่รอช้า ล้วงมือเข้าไปในย่าม แล้วหยิบเอามีดหมอเล่มยาวเกือบคืบออกมา พลางร่ายคาถาเพียงครู่ แล้วเป่าลมพรวดลงไป พร้อมกับตวัดมีด กวัดแกว่งเหมือนเครื่องหมายกากบาท ไปบนอากาศเบื้องหน้า และทำซ้ำๆอยู่3 รอบ พลัน เมฆฝน ก็สลายหายไปดื้อๆ ท้องฟ้ากลับมาโล่งสว่างสดใสอีกครั้ง หมอเติมไม่รอช้า เขาใช้เวลาทองออกวิ่งเพื่อกลับเข้าหมู่บ้านให้เร็วที่สุด และไม่นานนัก หมอผีจอมอาคมก็กลับถึงบ้านด้วยสภาพอ่อนแรง เนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ชายหนุ่ม เอนหลังลงนอนบนแคร่ ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นหูกวางข้างบ้าน อย่างอ่อนล้า แต่ยังไม่ทันได้หายเหนื่อย เขาก็ต้องสะดุ้งโหยง ผลุดลุกขึ้นนั่งทันที เมื่อได้ยินเสียงไม้กระดานบนเรือนลั่นเอียด เหมือนคนเดินเหยียบ ใครเดินวะ หมอเติมพึมพำในลำคอ เพราะบ้านทั้งหลัง เขาอาศัยอยู่คนเดียวเท่านั้น ด้วยพ่อแม่ได้ตายจากไปหมดแล้ว ไอเรื่องผีสางน่ะคงไม่ใช่แน่ เพราะตอนนี้ดวงอาทิตย์กลมโต ยังคงลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้ทางทิศตะวันตก หมอผีเติม หันซ้ายหันขวา มองหาท่อนไม้ที่เหมาะมือ กะเอาไว้ฟาดหัวไอ้ขโมยกระจอก ที่เข้าบ้านหมอผียากจนอย่างแก เมื่อได้ไม้ที่เหมาะมือแล้ว แกก็ค่อยๆจะหลดปลายเท้า ย่องขึ้นบ้านยกสูงอย่างเงียบกริบ แต่เมื่อหมอเติมขึ้นถึงบนเรือน แล้วเห็นเจ้าของร่าง ที่เหยียบไม้กระดานจนเกิดเสียงดัง หมอผีจอมอาคม ถึงกับทรุดตัวลงนั่ง พลางวางท่อนไม้ที่ไม่มีประโยชน์ลงข้างกาย ว่าไง มัวไปทำอะไรอยู่ ทำไมถึงช้านัก ฤาษีผู้เรืองวิชา เอ่ยถามด้วยสีหน้าขบขัน เมื่อเห็นหน้าลูกศิษย์ดูตื่นตระหนกตกใจ ระคนสงสัย แล้วอาจารย์มาได้ยังไงเร็วจัง หมอเติมไม่ตอบคำถามอาจารย์ แต่เอ่ยถามด้วยความงุนงง โอ้ย ใครจะยืดยาดเชื่องช้าเหมือนอย่างเองเล่า เอาละเอาละ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ข้าจะทำพิธีจัดการไอสัตว์เวทมนต์จอมโหด คืนนี้เลย รอช้าไม่ได้ มันเตรียมทำพิธี ลงอาคมเพิ่มความดุร้ายไม่หยุดหย่อน ถ้าช้ากว่านี้ ข้าก็อาจเอามันไม่อยู่ก็ได้ แต่เองต้องช่วยข้า มาเป็นเหยื่อล่อมัน หืม ข้าหรือ เออ หรือเองจะให้ข้าเป็นเหยื่อล่ะ เราก็ไปหาเป็ดไก่มาเป็นเหยื่อล่อมันก็ได้นี่ ข้าว่าเองนี่ต้องไปฝึกสมองใหม่แล้ว ขี้หลงขี้ลืม ไม่จดจำอะไรเลย ก็ข้าบอกว่า มันเคยกินเลือดเนื้อคนแล้ว มันไม่กลับไปกินเนื้อสัตว์อีกไง แล้วอีกอย่าง ข้าก็ไม่อยากให้ใครรู้ ว่าเรากำลังจะกำจัดมัน ว่าแต่ เอ็งรู้หรือเปล่า ว่าใคร มันเป็นคนสร้างผีเวทมนต์ตัวนี้ขึ้นมา ไม่รู้ ก็นั่นแหละ ที่เราต้องระวัง เพราะไม่อยากให้คนที่ปล่อยผีมันรู้ตัวก่อน อ้อ ข้าเข้าใจแล้ว หมอผีเติมตอบ พร้อมพยักหน้ารับช้าๆ และแล้ว เวลาค่ำมืดก็คืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพาเอาความสงัดเงียบ เข้ามาครอบคลุมทั่วทุกตารางนิ้วของหมู่บ้าน เพราะการตายของทิดมั่น มันทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว จนไม่กล้าออกมาเดินเพ่นพ่านเหมือนเมื่อก่อน ทุกคนต่างพากันเข้าเรือนชาน ปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา โดยไม่ต้องให้ใครเตือน ผิดกับหมอเติม ที่นอนเอกเขนกอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ที่ย้ายจากข้างบ้าน เอามาตั้งเด่นอยู่กลางลานดินหน้าบ้าน โดยมีเป้ประจำกาย วางไว้ข้างตัว พร้อมกับหลับตา พลางใช้นิ้วขีดเขียนอักขระไปบนอากาศ และร่ายคาถายันกันภัย สำทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง เสียงหวีดหวิวของสายลมยามดึก ที่เย็นยะเยือก ทำเอาหมอผีเติม หนาวสะท้านอย่างบอกไม่ถูก พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ลอยคล้อยต่ำลงทุกที แต่ยังไม่มีทีท่าว่าไอ้ผีร้ายจะปรากฏตัว ด้วยเพราะความเหนื่อยล้าจากการวิ่งขึ้นเขาและลงเขามาทั้งวัน ประกอบกับเวลาล่วงเลยเข้าสู่ดึกสงัด มันจึงทำให้หมอผีหนุ่มผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว หมอเติมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ แต่เขาต้องสะดุ้งตกใจตื่น เมื่อแคร่ที่นอนลั่นเปลี้ย และสั่นสะเทือนเหวี่ยงสะบัด จนร่างของหมอผีจอมอาคม ปลิวหวือหลุดจากแคร่ แล้วหล่นตุ๊บ คลุกฝุ่นอยู่บนพื้นดิน ห่างจากจุดเขตกันภัยราวๆ5 เมตรได้ ชายหนุ่มฝืนทนความจุกเสียด คลานเข้าหาเขตกันภัย เพื่อช่วยป้องกันจากผีร้าย แต่ทว่าหมอผีเติมไม่สามารถเข้าไปในเขตกันภัยได้ทัน เพราะร่างดำทะมึนของอสูรร้าย มันขยับเคลื่อนเข้ามาขวางหน้าซะก่อน พลัน หมอผีหนุ่มถึงกับตกตะลึงไปชั่วขณะ เมื่อเห็นร่างใหญ่โตดำทะมึนของสัตว์เวทมนต์อย่างเต็มตา เนื้อตัวแขนขาของมันเป็นตะปุ่มตะป่ำแตกระแหงเป็นร่องเป็นริ้ว กระด่างกระดำทั่วตัว หน้าบิดเบี้ยว ไม่ได้รูปทรง หูสองข้างใหญ่เหมือนหูช้าง ปากบิดเอียงไปทางข้างแก้ม จมูกแฟบแบน ตาสองข้างใหญ่เล็ก และสูงต่ำไม่เท่ากัน นิ้วมือยาวเก้งก้าง เล็บเรียวแหลมดำคล้ำ แต่ทางด้านหลัง มีปีกใหญ่โตงอกออกมา และมันก็กระพือโบกอยู่ตลอดเวลา จนร่างของมันลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนนกยักษ์ยังไงอย่างนั้น แต่นั่นมันไม่ได้น่ากลัว และน่าขยะแขยงเท่ากับลิ้นที่ยาวยืดได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันกวัดแกว่งลิ้นไปมา เหมือนลูกตุ้มนาฬิกาโบราณ จนความรู้สึกของหมอผีถึงกับมึนงง ร่างกายเริ่มหนักอึ้ง ไอ้ผีเวทมนต์จอลิ้นยืดยาวแหลมเรียว เข้าหาปากหมอผีเติม หวังดูดเลือดดูดเนื้อ ด้วยพลังที่มหาศาล และนี่เองทำไมทุกร่างที่ถูกมันฆ่า ถึงไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ไอ้เติม หลับตา เสียงฤาษีตะโกนดังลั่น ลงมาจากบนบ้าน ซึ่งพอชายหนุ่มได้ยิน ก็รีบทำตามทันที นั่นเอง ความรู้สึกมึนงง จึงค่อยๆหายไป ไอ้เติม ถอยออกมา ฤาษีตะโกนสั่งอีกครั้ง และชายหนุ่มก็ทำตามอย่างว่องไว เขาก้าวถอยหลังด้วยความรวดเร็ว ลืมอาการจุกเสียดไปเสียสนิท พลางเข้าไปแอบอยู่ใต้ถุนบ้าน ใจก็นึกเสียดาย ที่เข้าไปหยิบย่ามที่อยู่บนแคร่ไม่ได้ ไอ้อสูรโหด ไม่ลดละที่จะล่าเหยื่อ มันเดินปรีตามหมอเติมเข้ามา อย่างไม่กลัวเกรงเสียงที่อยู่บนบ้าน พลางส่งลิ้นยาวยืด นำหน้ามาก่อน แต่แล้วมันก็ต้องส่งเสียงร้องอย่างโหยหวน เมื่อลิ้นที่ดำคล้ำยาวยืด ขาดสะบั้น ด้วยฤทธิ์หวายอาคมในมือฤาษีจอมขมังเวท แล้วหล่นลงพื้นดิ้นพลาด เหมือนหางจิ้งจกถูกตัด เลือดสีดำคล้ำไหลทะลักเหม็นคลุ้ง แต่ไอ้อสูรจอมตะกละ ก็ไม่สิ้นฤทธิ์ เพราะเพียงแค่อึดใจ ลิ้นของมันก็โผล่ยืดยาวเหมือนเดิมอีกครั้ง ไอ้ผีร้ายจากนรก มันกระพือปีกอย่างแรง ด้วยความโกรธเกรี้ยว ที่ไม่สามารถกินเหยื่อได้อย่างเคย พร้อมกับพุ่งถลากระแทกเข้าใส่บ้านหลังน้อยเสียงดังโครม บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เหมือนจะถล่มลงมาให้ได้ และนี่ถ้าปล่อยมันพุ่งชนอีกครั้ง คงพังถล่มลงมาทั้งหลังแน่นอน ฤาษีจอมขมังเวท ไม่ปล่อยให้ไอ้ผีจากนรกเหิมเกริมอีกต่อไป แกหยิบเอาหุ่นพยนต์พญาเหยี่ยวออกมาจากย่าม แล้วร่ายคาถาเพียงเสี้ยวนาที ก็เกลี้ยงไปบนอากาศ และทันทีที่ร่างนั้นขยายใหญ่เต็มที่ พญาเหยี่ยวอาคม ก็ถลาเข้าโฉบจิกไอ้อสูรเวทมนต์เป็นพัลวัน สองสัตว์ปีกอาคม เข้าขยุ่มจิกตีกันครู่ใหญ่ และแล้วไอ้อสูร ก็ถูกกรงเล็บอันแหลมคมและแข็งแรงของพญาเหยี่ยวอาคม ดึงฉีกกระชาก จนร่างแหลกเละ ฤาษีจอมอาคม ไม่รอให้ไอ้อสูรโหด ฟื้นคืนชีพขึ้นมาไล่ล่าฆ่าคนอีกแล้ว แกหยิบเอาไม้ขีดไฟในย่ามออกมา พลางร่ายอาคมสองสามคำ แล้วจุดขีดเข้ากับข้างกล่อง เพียงครั้งเดียว ไฟก็ลุกติดหัวไม้ขีดแดงโล่ แกหยิบยกขึ้นมาไว้ตรงหน้า พร้อมกับเป่าลมพรวดลงไปบนไฟทันที และเป็นที่น่าอัศจรรย์ สายลมจากปากฤาษีพัดพาเปลวไฟจากหัวไม้ขีด พุ่งตรงเข้าใส่ร่างแหลกเหลวของไอ้ผีจอมโหด และลุกโชติช่วงขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างกับไฟไหม้ฟาง และเพียงอึดใจเดียว ร่างไอ้ผีที่สร้างจากเวทมนต์ก็สูญสิ้น กลายเป็นเถ้าถ่านไปในที่สุด เฮ้อ จบสิ้นกันสักที แล้วนี่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะอาจารย์ ว่าใครเป็นคนสร้างไอ้ผีอวตารตัวนี้ขึ้นมาน่ะ ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวเอ็งก็รู้ในวันพรุ่งนี้แหละ แต่ถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ข้าก็จนใจ ฤาษีตอบด้วยเสียงราบเรียบ ข้าหวังว่าคงไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราหรอกนะ อาจารย์ ข้าคิดว่าข้าจะขอไปเรียนวิชาอาคมเพิ่มอีกหน่อย เผื่อเจอผีโหดๆจะได้สู้ได้ หมอผีเติมพูด พลางก้าวเดินขึ้นบันได เพื่อไปหาอาจารย์ที่อยู่บนบ้าน แต่ทว่า เมื่อเขาขึ้นไปถึง ก็ไม่ปรากฏร่างของฤาษีอยู่ตรงนั้นแล้ว เฮ้อ คิดจะไปก็ไปเนอะ หมอผีเติมพึมพำกับตัวเอง และในวันรุ่งขึ้น ข่าวการตายของกำนันเอิบ ในสภาพไหม้เกรียม เหมือนถูกเผา ก็แพร่กระจายออกไป ซึ่งไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุการตาย ต่างพากันสงสัย เพราะแกนอนตายอยู่บนที่นอนที่ไม่มีคราบไหม้แม้แต่น้อย ซึ่งมีเพียงหมอผีเติมเท่านั้นที่รู้ และแกก็ไม่ได้บอกกล่าวหรือเล่าเรื่องราวให้ใครฟัง ส่วนเรื่องการตายแปลกๆของเป็ดไก่วัวควาย รวมถึงทิดมั่น ก็ถูกลืมเลือนไปในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี และหลังจากนั้น เรื่องร้ายๆก็ไม่ได้เกิดขึ้นอีกเลย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ